DFC ทุกท่านครับผม เอาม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 า มาด่วนๆเลยสำหรับอ่าตัวเลขโค้งสุดท้าย ชุดล่างอย่างเดียว
แต่หน่อยแข็งๆแบบว่าคัดๆเลยกระชับ
อ่า ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวว่าตามล่างอย่างเดียวแล้วก็
อ่า งวดที่ผ่านมา
อืม
เขาทั้งสามหกเขา
เอาทั้งสามหกบ่
เขาทั้งห้าหก
มันมามือสุดท้ายพุ่นบ่
ทำนี่ทำนี่นะ
เออ
สองหกหาหกครับสองหกหาหก
ฮะ
สองหก
มีอย่างแน่
สามสามหกหาหก
มีสองหกมีสามหกมีห้าหก
โอ้งวดที่ผ่านมา
สองสามหาหกหาหกหาแล้วไม่บอกหรอกไม่บอก
โอ้ยอ่าได้ทั้งหมดทั้งรางด้วยบาทเนี่ย
เขาไม่ซื้อเขาไม่ซื้อเขาแล้วเนี่ยมาซื้ออะไร
โอ้ได้มาแต่ว่า
มันสวยแล้วแล้วก็ซื้อ
ลืมบอก ทีมงาน
นี่อย่างว่านี่แหละอันนี้มานี่แหละนี่แหละ
อันนี้ได้มาแต่จากมือแล้วมือเขาจะได้มามือบ่
มา
โอ้โหเพิ่งมาขึ้นกัน้
โอ
ได้ว่ามาเอานี่ละมาเอาล่างนี่ละให้มาเอาพี่น้องพาฝนมาดิเอ้าฝนตกพอดี
อ่า อ่าอ่าเอาล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเอาจะสรุปให้รับเลขรับ มาจะใส่เกาะ
เป็นได้ไงก่อน
อันนี้งวดวันนั้นงวดไปหาสองหาคนเลย
งวดแปดห้าสอง
ได้ไม่อีกแล้วบ่งวดนี่
นี่มาเนี่ย
ที่สลองกันสามมือสามขึ้นน่ะ
อืมแต่ว่าหันมันหลอกสาวถือที่จะเขาถือถือกว่าไร
เอ้อว่าหางจะถึก
ตัวใด
ตัวหาถือเขาจะคอยมาถือเขามัน
อ๋อ
เอาสองห้ากว่า
เนี่ยมันเนี่ยมันมาเขานะเจ้าหมดสาทีมเขาอยู่
เออ
โอ้
ต้องสาวบอกยังเอาน้ำบวชมา
อ่า
ถืออยู่เขาคอยใบถูแม่ให้บ้างบ่ถือบ่ถือกันบ่มันไหนมันหาเกาหนองเกาของสาวของเกา
เออ หกขา
ของหามัน
เออหก
เออ
บอกเขาหาของหาให้นี่นะ
ห้า
เออ
ตัวไหนเก้าห้า
อืม
เอาสองห้ากว่า
เออ
โอ้งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วแมันบ่
นั่นน่ะต้องตัวเลย
จอจอ
ห้าร้อยน่ะ
อู้
ห้าร้อย
เอาที่ว่าจอจอสั่น
นี่จะจอจะนี่เนาะจะจอเนาะ
จอจอสองตัวบ่
ต้องตัวตัว
โอ้
จะเจ็ดตัว
โอ้เอาจอจอ
จะเจ็ดตัวตีตีว่าเจ็ดจุนบ่
โอ้อ้าวพี่น้อง
ยังมาลงน้องเขาก็ตีเขาเขาเลยบ้ากับเขาคนไหนเนาะ
อ่า
จะจอยมาตีของเขาที่ได้บ้าเนาะซึ่งไปกันนะสิ่งกันท่าใจเนี่ยเขาเขาไปเก็บบอกมัน
เอ้ โอ้ เอาล่างอย่างเดียวงวดนี้เป็นจังได
เออเอา
สองหนึ่งหาหนึ่งแปดหนึ่ง
เอาร่างอย่างเดียวก่อนปากกาอยู่เซฟปากกา
สองหนึ่งหาหนึ่งแปดหนึ่ง
โอ้
ข้างมากคักเราบ่ผิดตัว
บ่บ่บ่
อืม
คนมาสวยกว่าแล้วบอกว่ามันสวยแล้ว
หาเดี๋ยวแต่ประมวลให้พี่น้อง FC
โอ้ล่างอย่างเดียวติล่างอย่างเดียว งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดมากกว่า
สองหกสามหกห้าหกว่ะมันเอากลับ
เออ
ทั้งหลัง
ออก ออกทั้งหมดทั้งล่างได้งวดที่ผ่านมาให้ล่างแต่ออกบนพร้อม โอ้ แต่ว่างวดนี้ได้มาแล้วล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สองหนึ่งเลย
อ่าสามชุด
ตามตัวเขาเลย
อ่า
มันมีวิ่งหนึ่งตัวนั้นมันวิ่งหนึ่งตัวมันไม่วิ่งแล้ว
เออ
โอ้มาแต่ก.ท.ม.พุ่นตินี่
อืม
อ้าวพี่น้องล่างอย่างเดียวก.ท.ม.เด้อ
เอา เลขล่างอย่างเดียวจากกทม
กทม
เมื่อว่าหันได้ทั้งบนทั้งล่างให้ล่างไงแหละ
แล้วไม่ว่าสวยขวดไม่บอก
อืม อ่า เอางวดนี้สามตัวสามชุด เนาะเน้นล่างอย่างเดียว
เน้นล่าง
อืม
หนึ่งทีเดียวเลย
โอ้เพิ่นมีตัวเน้นให้บ่สามชุด
ก็บ่บายเชื่อเลย
เอาเอาได้ทุกตัวเลย
ตามใจ
โอ้
นี่สามตัวหมด FC
ตัวเล็กก็ย่ำอีกครั้ง
สองหนึ่งหาหนึ่งแปดหนึ่ง
สองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งล่างอย่างเดียว
โอ้
หนึ่งมาล่างน่ะ
โอ้
ถ้าสังเกตเมื่อนี้เรื่องหลักสิบเนาะเอาเรื่องหลักหน่วย
อืม
เราจะ
เอาผิด
มันรู้ภาษาแต่ว่ายังยังมากลับเอา
อ่าแต่ว่าหันสามคู่นี่ได้ทั้งหมดทั้งราง
เออ
อื
ทั้งหาทั้ง
ม
หกสามทั้งหาหกหาหกหาแล้วถ้ามันเอากลับเนาะ
อืม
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 สองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่ง
นั่นน่ะ
อืม
ล่างอย่างเดียวพี่น้อง
อืม
คราวที่แล้วสองหกสามหกห้าหก
อืม
มักนำบ่
อืม
เพิ่งได้มาให้กันทีนี่ล่างอย่างเดียวนี่
อืมโทรมาบอก
โอ้
อ่าไล่มาสดสดร้อนร้อน
มองเดียวกัน
เขาหลำเขาละ
มองเดียวกันพี่น้อง
ๆอืมเลยฮือห้ามาแล้วพี่น้อง
อืม
ไปยิ้มเขาเขาเขาหางวันเนาะมันปีสองหัวสามวันมันืก็มาเขาสองวันมันก็สองสองเจ็ดแม่ง
อ ม
มาทั้งบุตรทั้งทางเลยเตียวหนึ่งเตโอ้ย
อ่า
มันมาดินดอกมันเสียมันบ่เขาจะน้อย
เอา โชว์โชว์ล่างอย่างเดียว
อ่ะตั้งอย่างเดียวกันยกให้เพิ่น
อ่าเอาชุดล่างอย่างเดียวไปก่อนพี่น้อง
อย่างเทพจริง
เนาะ
หาแคปไปได้สิได้บ่สับสน
อ่า จะได้บ่สับสน
อ่าผู้ใดมักชุดนี้
อ่า อันนี้เน้นล่างอย่างเดียว เนาะ
ล่างก.ท.ม
อ่าเรียกล่างอย่างเดียวแคปหน้าจอเอา
สองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่ง
มันจะมีมีมีนึงได้เห็นมัก
อืม อ่าขันไผมักวิ่งมัก
อ่า ตัวเดียวหนึ่ง
ลูดก็คือหนึ่งอืม อืม เอาล่างอย่างเดียวพี่น้องเห็นกันคักบ่อ่ะอยากกันก็ไปกลับก็ได้พี่น้องบ่อยากกลับก็เอาตรงๆก็ได้แต่ว่าหันก็กลับพี่เนาะว่าหันเนาะ
รับวะ
แล้วหัวข้างหลังเหรอ
เออกลับทั้งบนทั้งล่าง
โอ้มันออกมันออกหกสาม
ของสามแบบหาหกหาปั๊มหกหาเนาะ
อืม
อืมแล้วมันก็มีขึ้นบนตัวนี่
อืมมีขึ้นบนพร้อม
แต่ว่าแต่ว่าสูตรของเพิ่นมา มาล่าง
อ่า
มันมันลางเห็นหาหัวหัวบ่เห็น
อ่า
อืม
อืม
มันจะจำได้วะ
อ่า
สองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่ง
อ่า เอารายการเรียกองค์แม่ความพี่น้อง เอาในคลิปนี้เลย เพราะว่า
อืมรวมกัน
จะได้กันเลยไม่ได้
อ่า
เอาแล้วมันของใครของมัน
มันบ่
อืม
พิจารณาแต่เพิ่นว่าจอจออยู่นี่
เออจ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 อ
เอาจอจอ
อืมแต่เตียวจะจุนกันเลยจะเจ็ดเจ็ดเลยได้มัก
อ่า
จะไปฟังอีกบ่รอบนี้จะได้ไปหาเพิ่นอยู่บ่คือฟังมาอีกเทื่อนึง
มันจะฟังง่ายดอกโทรมาต้นโทรมาเลย
เอาชอบมาบอกเลย
โทรมาแล้ว
อืมบอกผมบอก
อืมโทรมาแล้ว
บอกไป
สายตรงมาแล้วว่าซั่นดอก
อืมอ่า
จอจอนี่แหละติ
มันเขาสื่อหรือเปล่าไปไปสื่อเราไป
อ่า นี่บ่ตัวละหมื่นตัวนี้บ่เฮ้ยตัวไหน
นี่นะอย่าเจ็ดนะ
โอ้โธอืม อืมเอาพี่น้องแล้วก็เลขปริศนาจากมหาสเนี่ยก็
มหาสารคามบ่
อืมนะครับ
จาก จากสารคามพี่น้องเลขปู่แม่เพิ่นว่า
ฮะ
อ่า
มหาสารคาม
ปริศนาเพิ่นว่าให้จอจอมาเนาะสุดสองตัวว่าสั่นพี่น้องแต่ว่าสามตัวกับเม็ดเดียว อ่า ลูกศิษย์ลูกหาทุ่มแล้วตัวละหมื่นอ่าจะปากแข้งเพิ่นว่า อืม
ไม่ให้โดนเห็นว่า
อ่าอย่าปากแห้งปากเอาแล้วพี่น้องแถวนี้บ่มีขายแล้ว อืมเนาะสำหรับปริศนาอ่าสองตัวก็คือ
เจ็ดเจ็ด
จอจอ
จอจอ
อืม นี่ละสำคัญ
เออจอจอเจ้าแปลเป็นยังบาทนี่
อ่า
ได้เจ็ดเหรอ
ถ้ากัน
เจ้
ได้เจ็ดเหรอ
เจ๊เจ๊อย่างเดียว
เจ็ดนี่
จุดจุดเป็นไปได้วะ
แต่ได้แต่ตี
อ่าเฮ้ยสิจุนจุน
จะมักแล้ว
อ่าอ่าเห็นแต่
เวลาเพิ่นบอกนี่นักตัวนี้ละบอกไปเลย
แล้วเราดูบ่
มาดู
เราย้ำดูตัวตัวนี้
อืม
โอ้
เอาประเด็นตัวนี้ติ
นี่นี่ตัว
โอ
ตัวก็คือ้มุยเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าที่มีบาทเขาที่เขาบอก
เจ้
เออเพิ่นไปว่าเขาบอกว่า
เลขชัดกันไป
เอฟซีบอกว่าอย่างนี้เขาไม่กัดเขาทุกวัน
โอ้อ้าวพี่น้องแล้ว
ก็หาร้อยเพิ่มหาร้อยแล้ว
ฮะ
หาร้อย
หาร้อยไม่จะได้ละหาร้อย
มันตั้งปันละ
มาทำกันมองเดียวกัน
อืม
สองอย่าง
หาร้อยเลย
ไม่ต้องกลับอะไร
อืม
หาไม่ได้กลับแม้แต่จะกลับ
ไม่ฟันอย่าง
อื
ก็กลับ
ม
มีตรงนี้
อันนั้นเนี่ย
อืม
หลายตัวเนี่ย
แสดงว่าเพิ่นให้สามตัวมาชุดหนึ่ง
สองตัวสองตัว
อ่าให้สามตัวมา
แบ่งเสร็จแล้วแบ่งปันเอฟซีเห็นแล้วอันที่มันเล่มกันก็มันพลาดไปตัว
เออ อืมเอาพี่น้องเลขปริศนามาแล้วสุดสามตัวเม็ดเดียว แล้วก็เลขปริศนาจอจอเพิ่นว่า
จอจอ
จอจอเลขจากองค์แม่สารคาม
อืม
อ่าถือฉลองกันสามมือสามขึ้น
อันแต่หาแต่หาสองเตี้ย
อ่าแปดหาสองถือสามมือสามขึ้นเพิ่นว่า
ว่างานมันหาเก่าเนาะเอาเอา
ออกบ่หา
อืม
พวกเก่าเนาะหาเก่าเนาะพวกหา
อ่า ว่าให้กับสอหอกว่า
หามาแล้วจอจอเลยพี่น้อง
อ่า อืม
จอจอ
อืม โอ้เอา
มาง่ายกว่าที่
อืม
ไม่กันยากอีกเจ็ด
จอจออยู่ที่
ไม่ต้องการเลย
เอาคันสิว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็มีอีเนี่ยเพิ่นก็ให้มาหาศูนย์ศูนย์
ไม่ไหนไม่ใช่เหมือนว่า
ห้าศูนย์ศูนย์
โอ้แต่ว่าศูนย์ศูนย์ก็ได้เจ้อืม
ไปกลับไปตัว
อ่าบ่ต้องกลับจักโตเลย
ว่าแล้ว
อ้าว
อ้าวเห็นว่าพี่น้องชัดปะ
คือปริศนาแล้วเพียงเด้อ
อืม
อ่า
จะเป็นอย่างนั้นเลย
จอจอครับผมเนาะแล้วก็ อ่าพากันก็ให้มาได้บ่เจ็ดเจ็ดว่าแปลว
พี่แค่นั้นนะพี่แค่นั้นไป
อันจอจอนี่แปลเอาแต่ว่าหาศูนย์นี่จังไหนมาจากไหน
ถ้าก่อน
มันบอกมาเลยหา
ถ้าก่อนเคยบอกจะจ่ออย่างนี้ก็บอกยี่เกียจอย่างนี้
เอา
เอ้
หลอกอยู่อย่างคนยี่เกียจผ่าก่อนก็
ว่า
เคยเคยให้มาจอจอ
หายมากัน
ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดโอ้โห
นี่นี่อันนี้อันทับเออทับยี่เจ็ดนะก่อน
อ่า
โอ
เพิ่นก็ให้จอจอคือกัน
้
เดี๋ยวเดี๋ยวกันทับสองทับเจ็ดหาศูนย์ก่อน
โอ
อื้ ม
นี่หาศูนย์มีศูนย์ศูนย์นี่แบบนี้มาก่อน
อื
ใช่ไหม
ม
เราพูดทับยี่เจ็ดที่ก่อน
ว่าหาศูนย์นี่ออกจากปากเพิ่นเลยบ่เพื่อปริศนา
อืม
บอกว่าบอกปากมันมาเลยบอกแบบนี้
อื
อ่าหาศูนย์ศูนย์พี่
เอาให้
ม
น้อง FC
นี่เขาความก่อกันทับยี่เจ็ดมามันหากับหาศูนย์มามันก็นี่หาศูนย์ก็ยี่เจ็ดที่เรา
อื ม
โอ
ต้องร้อยเป็น้สักร้อยเป็นสามมันสิ
อืม
อืม
มันว่าออกสามเจ็ดก็หาศูนย์ไปวันนี้เป็นหาร้อยครับเจ็ดเจ็ดกว่าที่วะ
อื
ก็เลยเป็นที่มาของจอจอพี่น้อง
ม
อืมจอจอตัว
อ่า เอาอันนี้เลขปริศนาเอาได้คลิปเดียวเลย
มันกลับยาก
ก็อันนี้เพิ่นจะมาสามตัวเนาะแล้วก็แล้วก็เลขชุดล่างพร้อมเนาะ
เดี๋ยวพวกเพียงเงิน
จังบ่เปลี่ยนพี่น้อง
เดี๋ยวว่ากลับยากว่าเพียงเงิน
อืม อืมเอาแคปหน้าจอ
อ่านไป
แล้วก็ได้ยินข่าวว่า
อืม
มือสุดท้ายอันที่ว่าเจ็ดงวดซ้อนมันเป็นจังได
เพิ่นบ่ให้บอกบ่
มันมันมันบอกที่มาบอกซะมันให้มันมันเขาจะให้มาเลยแบบแบบซื้อซื้อรถกัน
ต้องมีที่มา
บ่ให้บอกที่มา
อืม
เขาบอกที่มามาไหนมาไหนเขาเอาเรียกมาซื้อมาเลย
ถือเจ็ดงวดแล้ว
คนคนเดียว
เป็นสามตัวหรือสองตัว
รับตัวรับตัว
สามตัวตรงๆเลย
เป็นสามตัว
ตัวใหญ่ใครไม่ได้ให้มันที่ผ่านทีเดียวเนี่ยก็จับตัวนั้นมาเนี่ยมันถึงหาทีเดียวเลย
มอปกตินี่สิมีสองสองตัวนี่ชุดหนึ่งแล้วก็สามตัวชุดหนึ่งบ่
บางที่ก็ให้มาที่ผ่านมาก่อนมันจะไม่ไม่อีกมันมันตรงกันมันนี่
บอกง่ายๆให้ไหมเราคือสิบห้า
เออตัวตัวนี้ท่านบอกตัวนี้ท่านบอกไงไป
คู่หนึ่ง
โอ
ตัวนี้ว่าท่านบอกไงไป
้ เออ
อืม
สิบอกอีกตอนนี้ป่ะเนี่ย
มือมือมือเรียกว่าพื้น
เอาเช้าวันหวยออกกดรอพี่น้องสามตัวเม็ดเดียว
ไม่ไม่ ให้ที่ผ่านตัวนู้นมาจะไม่อีกตัวเดียวข้อหนึ่งทีนะ
อ่า
ที่สุดเดียวนะ
โอ้
ถือมาเจ็ดงวดแล้วกดรอกด
เออ
บอกอีนี่ถือสามตัวบ่
ติดตามไป
สามตัว
เอาเลขสามตัว
อืม
เนี่ยที่ผ่านมาก่อนที่ผ่านมาก่อน
เพิ่นปล่อยมาแล้วคือสิบห้า
เออที่ผ่านได้ยังตัวหนึ่งท่านมา
โอ้เลย
ตั้งที่ครบสามตัว
เออสามตัวมันตรงกันมันตรงกันบ่ทำมาตรงกันคือเป็นเอกบนรางมันละ
อ่า
อืม
ที่ผ่านที่ผ่านเป็นรางบ่ทำมัน
เอากดรอ
อืม
เด้อพี่น้องเด้อสำหรับสามตัวหางเดียวโค้งสุดท้ายครับ
เอาเขียนไว้ก่อนก็ได้จองซึ่งหาไว้ก่อนพี่น้องสั่ง
ฝากต้อน FC สุขุทุกคน
อ่า อ่าก่อนจะจบ
เนาะ
stream เดี๋ยวเบิดมาบ้า
อืม
ที่ผ่านไปเลย
มีที่มา
อ่า
อืม
อืม เอามันก็ตรงกันครับอันอันตัวไหนที่
มาสามบรูแล้ว
อ่ามันจะมีสามมีสามตัวเนาะ
อืมตัวเดียว
มันจะมีสามตัวพี่น้อง มันจะมีเลขสามตัว อ่าเอาพิธาเลขสามตัว
อ่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นให้มาที่ผ่านเดียวเลย
อ่า แต่ว่าตอนนี้ได้มาแล้วคือ
นึกนึกหา
หนึ่งหา
อืม
มันสิขาดอีกอันหนึ่งสองหนึ่ง
ว่าว่าเป็นอะไร
เอาสองนี้ใจไว้ก่อน
อืม
แต่ติดตามวันหวยออก
อืม อ่า
สามโมงเลยสามโมงเลย
อันนี้แค่สตาร์ทได้เอายกไป FC นั่นเนี่ย
อืม
รอสักก่อนช่องนี้ว่าได้มาหรือว่าอาจจะมาอยู่ทางไทยแต่ทีนี้มันมันมีเลขสามตัว
อ่า อันนี้เลขลับมีที่มา
เราชิงขาแบบ
จะมาประมาณจักโมง
สามโมง
โอ้เก้าโมงสามโมงสี่โมง
เป็นแล้วจะอืม
ประมาณนั้น
ไอ FC กดรอกดติดตามไว้พี่น้อง
อ่ากดติดตามไว้
ชุดนี้
จะปากว่ามาแตะใสโอ
อ่า
บ่แม่นมัน้ไม่ไม่มาเลยจะซื้อรถเบิ่งสามารถที่มาเสีย
เออ
อื
ซื้อรถแล้วว่า
แต่ทีนี้มาสามตัว
ม
ดำตัว
อื
พิจารณาเมืองพี่น้อง
ม
FC ได้ทั้งสองกับพ่อแห้งแล้วนี่
อ่าฝากตอน FC สุขุมสุขคนครับ
อ่า